อย่าไปเชื่อคำโกหกบอกว่าโอ้ยมีคนตาย99คน คนที่ตาย99คนคือตายทั้งสองฝ่ายทั้งเจ้าที่ของรัฐและก็กลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มคนเสื้อแดงกันทำไมทราบไหมฮะเผา วางระเบิด นะครับเอารถน้ำมัน นะครับ รถปตท.รถบางจากมาขวางถนนแล้วจุดไฟจะวางระเบิด แล้วก็โดนยิงที่ขา นะครับแล้วต่อมายังวิ่งเข้าไปอีกก็โดนยิงอีกจนกระทั่งเสียชีวิต กองกำลังตอนนั้นชายชุดดำก็มีกองกำลังเจ้าหน้าที่ก็มีการปราบปรามเพราะมีการเผากรุงเทพมหานครเกิดขึ้น ปัจจุบันเรื่องเหล่านี้เป็นคดีความอยู่ในศาล ชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเป็นหลายสิบคดีเลย นะแกนนำเสื้อแดงทั้งหลายปัจจุบันยังคงเดินสาย ขึ้นศาลอยู่ ที่พิพากษาสิ้นสุดไปแล้ว ก็มีคดีหมิ่นประมาทคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่จตุพรพรหมพันธ์จำคุกไปจะไม่ผิด1 ปีออกมาก็มีคดีอื่นอีก ไปกล่าวหาคุณอภิสิทธิ์ นะครับ เรื่องของการสลายการชุมนุมที่มีการกล่าวหาว่ากระทำไม่ถูกต้องนะก็มีการ ดำเนินการฟ้องร้องมีการร้องจนยืนยันว่ามีการสลายการชุมนุมอย่างถูกต้อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของกระสุนพระราชทาน ซึ่งเป็นคำพูด นะครับของเด็ก ที่ไม่รู้เรื่องราวในอดีตเป็นที่มาของการมาพูด นะครับมาโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะกล่าวหาว่าในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยพระราชทานกระสุนเพื่อมาฆ่าคนเสื้อแดง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะว่าอดีตที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น นะครับในช่วงการเผากรุงเทพมหานครเกิดการจลาจลและการก่อการร้ายอย่างไร และทำไม จึงเป็นวาทกรรมที่เรียกว่ากระสุนพระราชทาน
วด ยกเว้นสองหน่วย อย่าเอามาฆ่าผมได้ไหม คือหนึ่งทหารรักษาพระองค์สองทหารเสือราชินีเพราะพวกเรามีความเจ็บปวด ว่าเป็นกระสุนพระราชทานใช่ไหม ผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้คุณฆ่าผม แต่ทหารเสือราชินีกับทหารรักษาพระองค์คุณอย่ามาฆ่าเพราะฆ่าแล้วผมมันเจ็บปวดประชาชนมันเจ็บใจ
นั่นเป็นปรากฏการณ์นะครับที่อยู่ในโซเชียลมีเดียเยอะแยะเลย นะครับสามารถค้นหาได้ง่ายๆวาทกรรมกระสุนพระราชทานเนี่ยเป็นวาทกรรมของจตุพรพรหมพันธ์ ซึ่งเป็นแกนนำนปช.ได้ไปพูดบนเวที ปราศัย กล่าวหาว่าการสลายการชุมนุมที่ผ่านมาเป็นการพระราชทานกระสุนพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับที่ผ่านมาจตุพรก็โดนแจ้งข้อหามาตรา 12 คดีไม่รู้ไปถึงไหนแล้วแต่จำไม่ผิดครั้งสุดท้ายก็โยนยกคำร้อง นะครับในคดีนั้น นะครับ เล่าให้หุ้นส่วนทราบเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นก่อน นะครับเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นก่อนการปกครองของไทยเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือระบอบราชาธิปไตยพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอันนี้เราต้องเข้าใจหลักก่อน นะครับพระเจ้าอยู่หัว หรือพระมหากษัตริย์เนี่ยในระบอบการปกครองนี้มีหน้าที่เข้ามาทำการปกครองประเทศหรือไม่ไม่ได้มีหน้าที่ทำการปกครองคนที่ปกครองคือรัฐบาลมีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทำหน้าที่ในการปกครอง การปกครองนี้คล้ายแบบอะไรก็คล้ายแบบคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ก็มีท่านประธานแล้วก็มี คณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีในการบริหารประเทศ นะครับเหมือนกันใกล้ๆเคียงกับคอมมิวนิสต์แต่เป็นหลักของประชาธิปไตยที่ใช้การเลือกตั้งจากประชาชนทั่วไปแต่คอมมิวนิสต์เขาใช้เลือกตั้งจากพรรคการเมืองเขาเพียงพรรคเดียวอย่างประเทศจีนเป็นต้น ต้องเข้าใจหลักก่อนนะครับ เอาละ นั่นหมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวจะมาพระราชทานกระสุนได้ไหมไม่ได้อะแล้วไม่มีความจำเป็นจะพระราชทงพระราชทานอะไรนั้น นะครับเพราะตอนนั้นทำไมไหมฮะ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9ทรงพระประชวรอยู่ในห้อง ICU อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช จึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะกระสุนพระราชทงพระราชทาน นะครับคนไม่รู้คนรุ่นนี้ไม่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้น พอไม่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นก็เข้าใจว่าการปะทะที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดจาก นะฮะมีพระราชดำรัสหรือมีคำสั่งมาให้ทำ ซึ่งท่านไม่ได้สั่งท่านไม่ได้ทำอย่างเป็นหน้าที่ของรัฐบาลคือตอนนั้นเป็นรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ3 เดือนเศษๆมีการเจรจากันนะครับมีการเข้าไปสลายการชุมนุมโดยไม่ติดอาวุธ จนเป็นที่มาของการตายของพันเอกล่มเกล้า นะฮะและต่อมาก็ได้รับพระราชทานยศเป็นพลเอกหลังจากถูก กลุ่มชายชุดดำ ลอบสังหารยิง RPG เข้าใส่กำลังเจ้าที่ทหารจนได้รับบาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมาก ที่เข้าตีในยามกลางคืนเข้าตีก็ไม่มีเลิก ตอนนั้นมีใครเป็นผู้อำนวยการสอช.ก็มีกำนันสุเทพเทือกสุบรรณ เป็นผู้อำนวยการสอช.นะครับหลังจากที่มีการชุมนุมที่สีลมชุมนุมที่สีลมก็ปรากฏว่าโดน RPG ยิงถล่ม ที่สีลมมีคนได้รับบาดเจ็บและคนเสียชีวิตจำนวนมากเช่นกัน เหตุการณ์ตอนนั้นต่างชาติก็จะหึมเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในประเทศไทยกลายเป็นสงครามกลางเมืองและต่อมาเกิดการเผากรุงเทพมหานครเกิดขึ้น และมีการกล่าวหาว่าทหารเป็นคนเผาทหารเป็นคนเผาที่ไหนอ่ะแกนนำอ่ะทั้งณัฐวุฒิ นะทั้งอลิสมันประกาศเลยให้น้ำมันมาคนละขวดนะเข้ามาเลยพี่น้องเข้ามาเลยถ้ามายึดอำนาจจะเผานะรัฐประหารเจอกู นะครับจากนั้นก็ประกาศบอกว่านะ ขวัญชัยนั้นจำไม่ผิดนะประกาศบอกว่าถ้าเกิดเฟิงไหม้ขึ้นมาเนี่ยก็ให้เข้าห้างเลยก็มีการปล้นห้างเกิดขึ้น จับได้เป็นเมียของแกนนำขนเพชรขนทองขึ้นรถจนเป็นคดีความจากวันนั้นตราบจนถึงวันนี้มีการปล้นทองเกิดขึ้น เหตุการณ์เหล่านั้นคือประวัติศาสตร์ นะครับที่เด็กรุ่นปัจจุบันอาจจะไม่ทราบ นะครับวาทกรรมกระสุนพระราชทานเนี่ยจริงๆไม่ได้พระราชทานหรอกนะผมเคยเจอจตุพรนะผมก็บอกว่า จตุพรบอกกระสุนไม่ได้พระราชทานหรอกไม่ได้มีการพระราชทานแรงนั้นพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในห้อง ICU นะครับเป็นการดำเนินการของรัฐบาลล้วนๆเลย คนรับผิดชอบตามกฎหมายคือใครคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพราะเปรียบเสมือนผู้จัดการของบริษัทต้องรับผิดชอบทั้งหมดในรูปแบบการปกครองของไทยคือระบอบราชาธิปไตย นั่นหมายความว่าอย่าไปเชื่อคำโกหกบอกว่าโอ้ยมีคนตาย99คน คนที่ตาย99คนคือตายทั้งสองฝ่ายทั้งเจ้าที่ของรัฐและก็กลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มคนเสื้อแดงกันทำไมทราบไหมฮะเผา วางระเบิด นะครับเอารถน้ำมัน นะครับ รถปตท.รถบางจากมาขวางถนนแล้วจุดไฟจะวางระเบิด แล้วก็โดนยิงที่ขา นะครับแล้วต่อมายังวิ่งเข้าไปอีกก็โดนยิงอีก จนกระทั่งเสียชีวิต กองกำลังตอนนั้นชายชุดดำก็มีกองกำลังเจ้าหน้าที่ก็มีการปราบปรามเพราะมีการเผากรุงเทพมหานครเกิดขึ้น ปัจจุบันเรื่องเหล่านี้เป็นคดีความอยู่ในศาล ชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเป็นหลายสิบคดีเลย นะแกนนำเสื้อแดงทั้งหลายปัจจุบันยังคงเดินสาย ขึ้นศาลอยู่ ที่พิพากษาสิ้นสุดไปแล้ว ก็มีคดีหมิ่นประมาทคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่จตุพรพรหมพันธ์จำคุกไปจะไม่ผิด1 ปีออกมาก็มีคดีอื่นอีก ไปกล่าวหาคุณอภิสิทธิ์ นะครับ เรื่องของการสลายการชุมนุมที่มีการกล่าวหาว่ากระทำไม่ถูกต้องนะก็มีการ ดำเนินการฟ้องร้องมีการร้องจนยืนยันว่ามีการสลายการชุมนุมอย่างถูกต้องตามหลักสากล นะครับแล้วก็มีการกล่าวหาว่ามีกองกำลังบุก นะครับที่บริเวณวัดปทุมผมเคยบอกไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วบอกว่า สุดท้ายเนี่ยตีหมาให้จนตอกหมาจะฆ่าพวกเดียวกันเอง นะครับและจะโยนความผิดมาให้เจ้าหน้าที่ นะครับสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วก็โยนอาวุธเข้าไปในสระน้ำก็ไปค้นเจออาวุธในเวลาต่อมาและฆ่าพวกเดียวกันแล้วก็โยนความผิดว่าเจ้าหน้าที่เป็นคนฆ่า นะครับเพราะความจำเป็นนั้นเจ้าหน้าที่ไม่มีความจำเป็นจะฆ่ามันมาจากนักวิชาการคนหนึ่งไปขอให้วัดปทุมเนี่ย เป็นเขตปลอดอภัยทานนะครับแล้วก็เจ้าที่ถูกล่อเข้าไปนะผมบอกไงว่าตอนนั้นสมัยนั้นผมพิมพ์มันเนี่ยเจ้าที่กำลังโดนล่อเข้าไปแล้ว นะครับกำลังโดนล่อเข้าไปเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเดินเกมการเมืองแบบนี้เขาจะฆ่าคนของเขาเองแล้วเขาจะโยนความผิดมันก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ซึ่งปัจจุบันเรื่องนี้อยู่บนศาล ชายชุดดำถูกจำคุกไปในหลายๆคดีนะทั้งถูก จำคุกตลอดชีวิตนะครับยิง RPG มาจากชายชุดดำที่ว่าก็คือคนเสื้อแดงทั้งนั้นเลย นะครับเรื่องของกระสุนพระราชทาน 99 ศพเป็นเพียงวาทกรรมเชิงต่อต้านซึ่งปัจจุบันจตุพรพรหมพันธ์เขารู้ความจริงเขาจึงไม่ใช้วาทกรรมนั้นอีกต่อไป จตุพรพูดเลยนะครับ นะฮะพูดบอกว่าล้มพลเอกประยุทธ์ไม่มีใครว่าอะไรแต่เป็นล้มกษัตริย์เนี่ยนปช.ไม่เห็นด้วยนั่นหมายความว่ากลุ่มที่ต้องการที่จะใช้วาทกรรมของจตุพรพรหมพันธ์ไปพูดนั้นคือกลุ่มที่ต้องการ ล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยหรือเรียกว่ากลุ่มขบวนการล้มเจ้านั่นเองนะใครเอาวาทกรรมนี้มาบอกกันเลยฮะพวกนี้กลุ่มขบวนการล้มเจ้าและเอาคำพูดโกหก นะแล้วก็เอาคำโกหกซ้ำๆมาพูด จนเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงวิธีการเอาชนะคำโกหกจงพูดความจริง พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
พระบุรุษของเราเนี่ย สละชีวิตมาเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินมาด้วยเลือดเนื้อด้วยชีวิต แต่เสียดายตอนนี้ท่านนายกเขาไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์แล้วนะ ฉันก็ไม่เข้าใจ เพราะตอนที่ฉันอยู่เรียนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ก็แสนไม่มีประวัติศาสตร์อะไรเท่าไหร่แต่เราก็ต้องเรียนประวัติศาสตร์ของสวิส แต่เมืองไทยนี่ โอ้โหบรรพบุรุษ เลือดทาแผ่นดินกว่าจะมาถึงที่ให้พวกเราอยู่นั่งอยู่กันสบายมีประเทศชาติเนี่ย เรากลับไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์ไม่รู้ว่าใครมาจากไหน เอ๊ะเป็นความคิดที่แปลกประหลาด อย่างที่ <laughs> อเมริกาถามไปเขาก็สอนประวัติศาสตร์ สอนประวัติศาสตร์บ้านเมืองเขาที่ไหนประเทศไหนเขาก็สอนกันแต่ประเทศไทยไม่มี ไม่ทราบว่าแผ่นดินนี้มันรอดมาอยู่จนบัดนี้เพราะใครหรือว่ายังไงกัน โอ้โหอันนี้น่าตกใจ แต่ชาวต่างประเทศยังไม่ค่อยทราบว่า ประเทศ นักเรียนไทยนี่ไม่มีการสอนประวัติศาสตร์ชาติ เลย
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
จงจดจำคำพ่อสอนไว้ จดจำให้ขึ้นใจคนไทยทุกคน จดจำไว้แล้วนำไปปฏิบัติตน แนะนำคน ให้ปฏิบัติตาม พ่อสอนว่าให้ทำตน เป็นคนดี ให้รู้รัก สามัคคีทั่วเขตคาม ซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดตำช้าเลวทราม ทำเพื่อชาวสยามไม่ใช่ทำเพื่อตนเอง คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่ง กับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่ง กับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ ชาติไทยจะได้รุ่งเรือง ดังพ่อตั้งใจ